สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนครับผม พบพ้อกับบ่าวหนวด ชาแนลอีกคือเก่าครับ ได้ตำบักถั่วกับปิ้งเขียดพี่น้อง ปิ้งเขียดขี้โม้ครับ ปิ้งเขียดโม้ มากินกับลูกชายคือเก่า ลูกชายได้ตำถั่วคือกัน กับพะโล้ พะโล้นำถ้วยหนึ่ง มาแซ่บๆ นำบ่าวหนวดครับผม คำใหญ่อยู่ปะ
ครับแม่
มาเด้อพี่น้องเด้อ สู่หม่องสู่บ่อนครับ มาเอาบรรยากาศกับบ่าวหนวดครับ
หนังป่ะ ดูหนัง
เขียด
บ่ เอามือมันคือเป็นแดงๆ เอามาจะใส่เกลือ
เขียดมาแต่ป่าหญ้าเด้อ
ตอนนี้พูดไปบ้านย่าบ่ เอาพูดคือว่าให้น้องมันไปนำแน่ พูดนั่นน้องก็นอนหลายแล้ว พูดนั่นน้องก็น้ำตาไหล น้องน้ำตาไหล น้องก็หาย แต่พูดนั่นก็ออกมา
คำใหญ่แฮง
ผักน่ะ จำนี่จังแซ่บ
มาแซ่บๆ กับน้องโดนเด้อ มาเด้อครับ มากินข้าวกับน้องโดนครับ น้องโดนกินตำบักหุ่งกับต้มพะโล้ คำใหญ่ๆ เลยปะ ไก่บ่ตาย
อันละก็ละ ผู้นู้นเฮ็ดเหียใส่มึงนี่ติ
อร่อย
กินเลยเขา
เยี่ยมเลย แซ่บแฮง
โอ้ย หนูชอบไปแล้วนะเด้อ
โอเค
บางบางว่ะ อีกแล้ว ผักที่นี่ โอ้ย ชีวิตจะกินผักเว้ย
เป็นน้ำน้ำ เผ็ดบ่ เผ็ดเนี่ย
คุณนุ่น คุณนุ่นจะกินน้ำจังใดบัดนี้
น้องพ่อก็ไปกินอยู่พุ้นเด้
ไอ้น้องก็จะไปกินพุ้น เอาหนูกินอยู่นี่พุ้นแล้ว กินพุ้นมา
แซ่บอยู่บ่
อันน้องเอาอันนี้ไปใส่นั่นแหละ น้องก็แล่นหนีแล้ว แล้วมันก็แตกตุ้มไปโทรศัพท์พ่อนุ่น นี่ เอาบน
แซ่บอยู่บ่ตำบักถั่ว
แซ่บ สวัสดีครับ กินข้าวเด้อครับ
กินข้าวกับน้องดนนะครับ
อิ่มแล้ว
หืม
น้ำก่อน อิ่มแล้ว
อิ่มแล้วนะ อิ่มหรือยัง
ก็เล่นได้ปะ เปื้อนมันมีเบิดเลย
ตั้งมันลูก กินดีๆ
อันนั้น
ครับ
น้องว่าอยากเอาอันนี้ไปใส่ไฟเว้ย
ว่าจะไปใส่ สิไหม้มือ
มันบ่ไหม้ดอก มันแตกตุ่มได๋ ลองไว้ อิ่มแล้ว
ไปแล้วนะ
โอเค อิ่มแล้ว อิ่มนี้เด้อ
อิ่มแล้วลูกชายเพิ่นน่ะ เดี๋ยวผู้เดียวครับ
ไอ้พ่อ มานู่น
ครับ
นี่
หยัง
เขาเฮ็ดให้น้องดนนี่
เฮ็ดอีหยัง
นี่ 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 นี่
จรวดตัวลูก
จรวดเขาเฮ็ดนะ มันบ่ดีจรวด
เขียดไม่ตัวไข่ครับ
ฮะ แล้วกินข้าวบ่ โอ้ มันอยู่ในกระเป๋ากระเป๋ามันอยู่ได้ มันอยู่ได้มั้ง
น้องไก่เบิ่งหมด
มันดูมังตลาดนั่น
อย่าจับ
ฮะ คนนั้นก็ไป คนก็ไปก่อนเงินอยากซื้อไม่น้อยไม่ให้ซื้อ
ซื้อหยัง
ซื้อเสื้อเปล่าบ่เสื้อเปล่าอาบน้องคนบ่อยากซื้อเปล่าเงินดอก
ผมไปถ่ายให้ผลไปเดี๋ยวพอนำไปไป
ยืนลำพาลูก มันจะบ่มีมือ คนนั้นบอกว่าเด้อสวัสดีครับไม่กินไม่ ใส่อิ่มแล้วก็บอกว่าที่ละ บอกที่ละ คุณนั่น เขายังไม่ทันแล้วเขายังกินไม่ทันเสร็จคุณก็บอกที่ละ
ก็บอกแล้วเด้อ
บอกว่า บอกเด็กที่ละ ตา กินอิ่มละ กระปืนนี่ก็ เอาผู้นู้นจะเอาไปได้ชื่อไหนมัน
ก็ถือไปแล้วเนาะ
ถือไปแบบไหน ผู้นู้นอยากกินเนื้อ เออได้ มันหลายโพด
แซ่บคือเก่าครับ ตำบักถั่วปิ้งเขียด ปิ้งเขียดโม่ มาแต่บ้านครับ ไต่เอาเอง ก็ได้เมนูแซ่บๆมาฝากพี่ตอนน้องคือเก่า ขอบคุณพี่น้องทุกหม่องทุกบ่อนนะครับเด้อ ที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปของบ่าวหนวด ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวหนวดได้เฮ็ดคลิปใหม่ๆนะครับ สุดท้ายนี้บ่าวหนวดขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ